ค่ะข้อที่ 11 นะคะบอกว่า เหรียญทองแดงเหรียญหนึ่งมีองค์ประกอบเป็นเหล็กและทองแดง เมื่อนำมาทำความสะอาดและขัดให้เงา จะชั่งน้ำหนักได้ 14.17 กรัม นำเหรียญทองแดงนี้ละลายลงในกรดไนตริกในตู้ควัน รอจนปฏิกิริยาสิ้นสุด โดยสังเกตจากเหรียญถูกละลายจนหมด และไม่เกิดก๊าซสีน้ำตาลแดงเพิ่มขึ้น นำสารละลายที่ได้มาเติมซิงค์ให้มากพอที่จะ reduce copper ion ให้กลายเป็น copper ทั้งหมด จากนั้นกรองตะกอนสีน้ำตาลทองแดงด้วยกระดาษกรอง พบว่ามวลของกระดาษกรองก่อนกรองเท่ากับ 1.15 กรัม และมวลของกระดาษกรองหลังกรองที่อบแห้งแล้วเท่ากับ 13.85 กรัม จงหาว่าก๊าซสีน้ำตาลแดงที่เกิดขึ้นในตู้ควันมีปริมาตรเท่าใดในหน่วยลูกบาศก์เดซิเมตรที่ STP ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในการทดลองคือ copper บวกกับ 4 กรดไนตริกนะคะ ก็จะได้ copper ไนเตรต น้ำ แล้วก็ไนโตรเจนไดออกไซด์ แล้วก็เอา zinc มาเจอกับ copper ion ได้ zinc ion บวก copper zinc บวกกับกรดไนตริกเนี่ยก็จะกลายเป็น zinc ไนเตรตบวกกับก๊าซไฮโดรเจนนะคะ แล้วก็มี choice 1 2 3 4 ให้เราเลือก จากข้อนี้นะคะ ก็คือเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเขามีเหรียญอันนึง ซึ่งเหรียญอันนี้เนี่ยมันมีทั้ง copper แล้วก็เหล็กอยู่ เสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าเอาเหรียญอันเนี้ยไปละลายในกรดไนตริก ซึ่งเขาก็ให้ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในการทดลองมาแล้ว ก็คือ copper เนี่ยมันจะทำปฏิกิริยากับกรดไนตริก 2 ตัวนี้ทำปฏิกิริยากัน เห็นปะ copper ทำปฏิกิริยากับกรดไนตริก ได้ copper ไนเตรต น้ำ แล้วก็ก๊าซสีน้ำตาลแดง ถูกปะคะ ซึ่งไอ้ก๊าซสีน้ำตาลแดงเนี่ยคือตัวนี้ อันนี้คือแก๊สสีน้ำตาลแดงที่เขาพูดถึงนะ ส่วน copper เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเขาพอเสร็จอันนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็เอา zinc มา reduce copper ion ให้กลายเป็น copper ถูกป่ะ ซึ่งอันนี้คือ zinc ที่ใส่เติมมาตอนหลัง เสร็จแล้วคราวนี้ copper ion ตัวเนี้ยมันก็คือ copper ตัวนี้ ถูกป่ะ ที่พอทำ copper ที่ทำปฏิกิริยากับกรดไนตริกเสร็จแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็น copper ion ตัวนี้ ให้ zinc มา reduce เสร็จปุ๊บพอ zinc reduce เสร็จเขาก็บอกว่าพบว่า พอ zinc reduce เสร็จนะครับ ได้ตะกอนสีน้ำตาลทองแดง ก็คืออันนี้คือตัวตะกอนที่อยู่บนกระดาษกรอง อันเนี้ยอยู่บนกระดาษกรองถูกปะพอ reduce เสร็จ ซึ่งตอนแรกเขาชั่งมวลของกระดาษกรองเนี่ยเท่ากับเท่านี้ แล้วพอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บชั่งเหลือเท่านี้ ดังนั้น copper บนกระดาษกรอง ก็จะเท่ากับ 13.85 ลบด้วย 1.15 กรัม ซึ่งมันก็จะเท่ากับ 12.7 กรัม คราวนี้ copper 12.7 กรัมเนี่ยนะ เราก็หารด้วยมวลโมเลกุลใช่ป่ะคะ คือ 63.5 กรัม มันจะเท่ากับ 0.2 โมล แสดงว่ามี copper ทั้งหมดเนี่ย 0.2 โมล เสร็จปุ๊บเราย้อนกลับไปดูที่สมการนะคะ ว่าถ้าเรามี copper เนี่ย 0.2 โมล เราควรจะมีกรดนี้เท่าไหร่ ก็ต้องมีเป็น 2 เท่าถูกปะคะ ก็คือ 0.4 โมล เพราะตรงนี้มีเลข2เนอะก็คือมีเป็น 2 เท่าของ copper ปรากฏว่าถ้าเราบอกว่าเรามี NO2 0.4 โมลนะคะ เขาถามว่ากี่ลูกบาศก์เดซิเมตรที่ STP ใช่ปะ แล้วก็ดูว่า 1 โมลเนี่ย มันเท่ากับ 22.4 dm กำลัง 3 เพราะฉะนั้นถ้า 0.4 โมล เราก็เอา 4 ไปคูณได้เลยนะคะ ก็คือจะได้ 8.96 dm กำลัง 3 ซึ่งคำตอบของข้อนี้ก็คือข้อที่ 4 นั่นเอง โอเคนะจากข้อนี้นะคะ ก่อนอื่นเลย สิ่งที่น้องๆควรจะรู้ก็คือเขามีเหรียญที่มีทั้ง copper แล้วก็เหล็กอยู่ เสร็จแล้วเขาเติมกรดไนตริกไป ตัวที่จะทำปฏิกิริยากับกรดไนตริกนะคะ ก็คือ copper นั่นเอง พอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าจะได้ก๊าซสีน้ำตาลแดง ซึ่งจากสมการตัวที่เป็นแก๊สก็คือไนโตรเจนไดออกไซด์ เพราะว่า copper ion เนี่ยมันจะมาเป็น copper ion ให้ zinc มาทำปฏิกิริยาเปลี่ยน copper ion ให้กลายเป็น copper ต่อไป ซึ่งพอทำปฏิกิริยาเสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันจะมีผง copper อยู่บนกระดาษกรองทำให้การชั่งกระดาษกรองเนี่ยมีปริมาตรมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นจาก 1.15 กรัมเนี่ยกลายเป็น 13.85 กรัม แปลว่าเรามี copper เกินมาในกระดาษกรองเท่ากับ 12.7 กรัม ซึ่งถ้าหารมวลโมเลกุลของ copper เราจะได้จำนวนโมลออกมาว่ามี copper มาร่วมในการเกิดปฏิกิริยาเท่าไหร่ ซึ่งปรากฏว่าเท่ากับ 0.2 โมล เสร็จปุ๊บเจ้า copper 0.2 โมลเนี่ย มันจะทำให้เราทราบว่าเราใช้โซเดียมไดใช้ไนโตรเจนไดออกไซด์เนี่ย 0.4 โมล เพราะว่าจากสมการนะคะ พอเราเทียบสัดส่วนปุ๊บ ตัวนี้เป็น 1 ตัวนี้เป็น 2 แสดงว่าต้องเป็น 2 เท่าด้วย ซึ่งการที่เราใช้ไนโตรเจนไดออกไซด์ 0.4 โมลนะคะ มันก็จะคิดได้เป็น 8.96 ลูกบาศก์เดซิเมตร จากความสัมพันธ์ที่ว่า 1 โมลเท่ากับ 22.4 ลูกบาศก์เดซิเมตรที่ STP นะโอเคปะคะ ดังนั้นข้อนี้เราก็เลยได้คำตอบเป็น 8.96 ค่ะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ